สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเป็นของแอดเสือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดเสือนี่ก็เข้าดู เข้าดี เข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ เข้าสามตัวโตดมาสองงวดซ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้เอามาฝากเลขบ่หลายหางนำค่ะพี่น้องค่ะ ตัวสีชมพูชมพูนี่เด้อค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเสือนำเด้อค่ะเด้อ 972 แล้วก็ 912 ค่ะ ฝากไปกดนี่ก็แอปเป๋าตังไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เพื่อถืกรางวัลที่ 1 เนาะจ้ะเนาะ 72 กับ 12 12 นี่อาจสิดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันสิไปตรงกับวันแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขสองตัวก็ 72 27 29 92 97 79 21 12 แล้วก็ 9119 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปที่ลงไปให้ไปเมื่อวานนี้ก็เพื่อนๆ เพิ่นมาคอมเมนต์ว่ายายวันเว้าค่อย ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ยายวันก็ว่ามันเว้าดังเว้าชัดเว้าอันนี้อยู่ คันบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อีกแอดท่านหนึ่งนี่จะเป็นแนวทางล่างเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า งวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 66 เด้อค่ะเด้อ เลขสี่หางสี่ตัว อันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมานำเด้อค่ะเด้อ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 11 งวดนี้ อันตัวสุดท้ายนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 96 06 98 08 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขทุกเลข หวยทุกหวย สูตรทุกสูตร มีเข้ามีหลุด มีออกมีบ่ออกเด้อค่ะเด้อ เป็นเพียงแนวทางนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมเท่านั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไผบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำแน่ คลิปนี้มาให้เบิ่งสามแบบสามแอดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละคลิปนี่สิให้เบิ่งสามแอด เพื่อบ่เป็นการสับสน เพื่อบ่เป็นการหลายเกินไปก็สิจำบ่ได้วุ่นวายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของสาวสวนแตง สาวสวนแตงนี่ก็เข้าดูอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่หลุดเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็เอามาให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทาง เข้าหรือบ่เข้าก็ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่เด้อ โปรดรอเลขผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีสี่หางสี่ตัว เดี๋ยวสิเอามาลงให้อีกนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดถืกนำยายวันก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดบ่ถืกก็ตามต่องวดใหม่ค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ